ถ้าผมไม่หมุน analog มันจะส่งเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวดูนะ ผมหมุน analog ทวนเข็มนาฬิกามันจะส่งแบบเนี้ยป๊าบเห็นไหม ตัวไหนยิ่งมี skill เยอะๆจะยิ่งส่งสวย เนี่ยมาอย่างนี้ ทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ยิงเลยครับ นี่แหละครับความแตกต่างนิด ก็สวัสดีด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิป ให้กับคอมเมนต์ที่บอกว่าการหมุนจอยหรือหมุน analog เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนะครับ มันแตกกันเฮ้ยมันแตกต่างกันอย่างแน่นอนครับผม การส่งบอลธรรมดาแล้วก็การส่งบอลด้วยการหมุน analog นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่การซ้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง การต่อบอลนะครับผมมันก็มีพื้นฐานแบบนี้นะครับ ต่อบอล แต่ว่าถ้าใครแบบต่อบอลเก่งๆ ต่อบอลแบบเหนียวๆเนาะจะดีมากเลยนะครับ อย่างเช่นแบบจ่ายบอลจังหวะเดียวนะครับ อันนี้เราอยู่หน้าฝั่งประตูเราใช่ไหมครับ เราจะเล่นลิงชิงบอลทำยังไงก็ได้ให้เล่นลิงชิงบอลเก่งที่สุด ถ้าจะให้เก่งมากขึ้นคือจ่ายบอลจังหวะเดียว จังหวะเดียวจ่ายยังไงคือจ่ายแบบนี้ครับเนี่ยชิ่งชิ่งไปมาชิ่งยังไงก็ได้ให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมนะครับ เนี่ยเล่นลิงชิงบอลนะครับเนี่ยให้มันเป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยต่อบอลอย่างเงี้ยครับพอเราเห็นช่องว่างปุ๊บนะครับแป๊บหนึ่งนะอนาล็อกรวนพอเราเห็นช่องช่องว่างทุยช่องว่างนะครับเราก็ต่อบอลแล้วก็จ่ายยาวเลยนะครับ สมมติว่าถ้าเราเห็นช่องว่างปุ๊บจ่ายบอลยาวอย่างนี้เลยครับทะลุช่องขึ้นมาแบบนี้นะครับ การทะลุช่องขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะเริ่มหมุนอนาล็อกแล้วนะครับอนาล็อกหมุนได้ตลอดเวลานะครับ หมุนจังหวะไหนก็ได้ เดี๋ยวดูการจ่ายบอลนะครับ การจ่ายบอลแบบธรรมดาคือกดส่งส่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูการจ่ายบอลด้วยการหมุนอนาล็อก ผมจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาก่อนนะครับคือหมุนแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเอาอนาล็อกมาให้ดูดีกว่า เดี๋ยวงง อันไหนวะ อนาล็อกคืออันนี้กด on โอเคไปนี่อนาล็อกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยมันจะยึกยักนิดนึงนะ สังเกตดูมันจะยึกยักนิดนึง อ่ะเดี๋ยววิ่งกัน เนี่ยมันจะแบบเหมือนจ่ายทะลุช่องอะผมมีตัวอย่างให้ดูอยู่นะ เดี๋ยวผมออกไปเปิดตัวอย่างให้ดู การเล่นบอลสวนนะครับ เอาแบบละเอียดเลยนะ อาจจะงงนิดหน่อย คลิปอาจจะนานนิดนึงนะ เราตั้งเกมเล่นลิงชิงบอลอยู่ ไม่ทำไมอนาล็อกมันรวนขนาดนี้วะ แป๊บนึงนะ หน้าจอไม่ดี การส่งบอลนะครับ เนี่ยสมมติว่าหลุดมาสองคนแบบนี้ ผมหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ เนี่ย ถ้าขึ้นบนผมจะหมุนอนาล็อก ไอ้บอกไม่ถูกว่ะ การจ่ายบอลการหมุน analog มันจะยึกยักนิดนึงผมบอกไม่ถูกว่ะแต่มันใช้ดีมากเลยนะ ถ้าส่งสมมติว่าถ้าวิ่งตรงมาอย่างนี้ใช่ไหมเราเราเราจะส่งขึ้นบนเรากดส่งอย่างเงี้ย มันจะแบบ ไม่เท่อะผมบอกไม่ถูกว่ะ นะผมจะส่งขึ้นบนนะด้วยการหมุน analog ฟึบ เนี่ยมันจะส่งจ่ายเผื่อแบบทะลุช่องอะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เพื่อนๆเห็นความแตกต่างนะ เนี่ยหมุนเนี่ยมันจะยึกยักเห็นไหม ดูนะปุ๊บเนี่ยมันจะยึกยักนิดนึงสมมติว่าถ้าผมส่งเลยมันจะส่งแบบเนี้ยมันจะส่งเลยแต่ถ้าจะส่งแบบหมุน analog ฟึบเนี่ยมันจะยึกยักนิดนึงจากบอลเท้าซ้ายไปเท้าขวานะสังเกตดู หรือเท้าขวามาเท้าซ้ายนะถ้าหมุน analog เดี๋ยวดูนะฟึบ เนี่ย ฟึบ คือแบบว่าหมุน analog มันจะจ่ายบอลทะลุช่องได้ดีกว่านะครับได้ดีกว่าจ่ายปกติถ้าจ่ายปกติมันจะจ่ายแบบนี้ แต่ถ้าจ่ายด้วยการหมุน analog มันจะจ่ายแบบ ไม่รู้จะหาความแตกต่างยังไงให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมบันทึกไว้ดีกว่า ผมรู้ว่าเพื่อนๆนี่ก็ไม่เข้าใจที่ผมพูดหรอก <laughs> เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ก่อนนะ ไฮไลท์ผมก็คลิปนี้เลยคลิปล่าสุดนะครับ เดี๋ยว stop ก่อน จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้คือผมเล่นลิงชิงบอลนะครับ แล้วพอพอผมเห็นช่องนะผมจะจ่ายบอลทะลุช่องขึ้นมาผมเล่นลิงชิงบอลอยู่ หน้าประตูตัวเองนะครับ เดี๋ยวดูผมจ่ายบอลยาวขึ้นมานะครับ ช้าจังนี่จ่ายบอลยาวขึ้นมานะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวหน้านะครับสองตัวนี้นะครับ คือกองหน้าสองคนนะครับจะเล่นคู่โรนัลโดมาฝั่งนี้เมสซี่จะวิ่งฉีกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะวิ่งฉีกออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็หมุน analog หมุน analog แบบว่าทวนเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวกดย้อนกลับนิดนึงนะครับเห็นความแตกต่างไหม อันนี้คือผมเล่นลิงชิงบอลแล้ว กดเปิดยาวมานะครับ นี่นะครับเห็นไหมมันจะวิ่งฉีกไปถ้าเป็นกองหน้าสองคนแล้วผมหมุน analog ปุ๊บมันจะส่งบอลอย่างเงี้ยไขว้ขาเห็นไหม มันจะส่งบอลแปลกๆอ่ะเพื่อนๆแล้วจังหวะดีมากอ่ะ ถ้าผมไม่หมุน analog มันจะส่งเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวดูนะ ผมหมุน analog ทวนเข็มนาฬิกามันจะส่งแบบเนี้ยปั๊บเห็นไหม ตัวไหนยิ่งมี skill เยอะๆจะยิ่งส่งสวย แล้วก็ยิงประตูนะครับผม เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจแล้วมั้งอ่ะ เนี่ยมาอย่างนี้ ทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ยิงเลยครับนี่แหละครับความแตกต่างนิดนึงมัน มันมีความแตกต่างแน่นอนเพื่อนเพื่อนๆลองไปเล่นดูเอานะครับ จริงๆผมก็อยากเล่นให้ดูอยู่กว่าคลิปมันยาวเกินไปนะ ผมใช้เทคนิคนี้ตลอด ในการเล่นหรือแข่งที่ไหนก็ตามผมก็จะใช้เทคนิคนี้นะครับ ผมฟอร์มผมเพิ่งจะกลับมาเมื่อวันสองวันที่แล้วเองนะครับผมเพราะว่าฟอร์มตกไปเยอะแล้วมันเล่นไม่เข้ามือยังไงบอกไม่ถูกเหมือนมันจะเบื่อแผนการเล่นที่ผมเล่นนะผมใช้แผนนี้เป็นหลักคือสามสองสามสองเป็นหลักนะครับ พอมันเล่นเล่นไปเล่นมาแล้วมันรู้สึกเบื่อพอรู้สึกเบื่อแล้วมันก็เล่นไม่เข้าที่ทั้งๆที่แบบ เฮ้ยสไตล์กูต่อบอลอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้ฟอร์มกลับมา เล่นพอได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็ แพ้ยากขึ้นนะครับใจเย็นขึ้นแล้วแต่ก่อนผมใจร้อนเฮ้ยทำไมไม่เข้ามือวะไม่เข้ามือวะ อ่ะพูดไปมันก็จะบ่นไปเรื่อยนะเพื่อนๆนะ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วกันนะครับ อาจจะไม่มีสาระ นิดนึง โอเคครับไป